วันนี้เจ้าแบตตกครับ เจ้าง่วงแล้วครับแม่กิฟครับ เจ้าไม่มีแรงจะต่อต้านหรือจะเล่นอะไรกับแม่กิฟแล้วครับ เฮ้ย เจ้าอยากจะนอนแล้ว แม่กิฟเกาไปนะครับ เกาจะได้หลับเลยครับ อ้าว แม่กิฟไม่เกาแล้วล่ะครับ เจ้ากำลังเคลิ้มเลยนะครับ ดีครับ เกาหัวเจ้าหน่อยครับ เจ้ากำลังจะหลับแล้วครับ ง่วงที่สุดเลย พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับ แม่กิฟครับ